ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ตื่นมาฟ้าสว่างแดดแจ่มแดดจ้าวันนี้คุณแม่มีคลิปผ้าไหมมือสองค่ะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันกับผ้าไหมนะคะท่านไหนอยากได้ผ้าใหม่เลือกผ้าใหม่อยากได้ผ้ามือสองเลือกผ้ามือสองนะคะ ค่ะคุณแม่ตามใจลูกค้าทุกอย่างค่ะ ค่ะนี่ก็ราคาเก้าร้อยบาทนะคะเป็นผ้าสามตะกอค่ะผ้ามือสองนะคะ ค่ะหยิบยกขึ้นมาค่ะตัวแรกเป็นกระโปรงต่อชั้นค่ะอันนี้เป็นราคาผ้า ผ้ามือสองนะคะแต่ราคาเก้าร้อยบาทเป็นผ้าสามตะกอทอมือเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะผ้าสามตะกอค่ะไม่มีตำหนิไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะเป็นสีทูโทนค่ะสวยงามมากค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะผืนนี้หนาแน่นค่ะ หนามากค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะผ้ามือสองค่ะแม่บวรลักษณ์แก้วเก่าต้นตำรับผ้าไหมมือสองค่ะ ไม่ได้ไปต่อรองจากพ่อค้าคนกลางนะคะคุณแม่เดินหาซื้อตามหมู่บ้านค่ะ ค่ะเดินหาซื้อตามหมู่บ้านนะคะ แล้วก็มาผ่านการซักรีดค่ะทำงานเป็นทีมนะคะ ค่ะลูกชายของคุณแม่นี่แหละซักค่ะไม่มีลูกผู้หญิงนะคะคุณแม่ไม่มีลูกสาวค่ะ มีแต่ลูกชายค่ะ ลูกชายเป็นคนซักผ้าให้แม่ค่ะไม่ซักเครื่องนะคะ ค่ะไม่ได้ซักเครื่องค่ะผ้ามือสองหรือผ้าไหมเนี่ยค่ะห้ามลงเครื่องเป็นเด็ดขาดค่ะเพราะว่าสีไหมมันจะตายสีมันจะด้านค่ะ ค่ะถ้าผ้าไหมไปลงเครื่องด้านเลยค่ะสีไหมตายด้านเลยค่ะ ค่ะมันจะขึ้นขาวมันจะงอกคือว่าผ้ามันงอกมันเหมือนสีผ้ามันสลบไปเลยค่ะ ค่ะผ้าไหมถ้าลงเครื่องนี่สลบผ้าสลบไปเลยค่ะไม่ฟื้นค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะนกแก้วคู่ค่ะค่ะราคาเก้าร้อยบาทนะคะหนามากค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะไม่มีตำหนิไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะเป็นผ้าสามตะกอผืนนี้ค่ะ คุณแม่หาผ้าสองจังหวัดค่ะค่ะวิ่งสองจังหวัดนะคะ ค่ะวิ่งไกลค่ะคุณแม่หาผ้านี่ไกลมากค่ะ ค่ะเดินทางไกลตลอดค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นสามตะกอทอมือนะคะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะลายขอค่ะลายเก่าลายโบราณนะคะ ค่ะสามตะกอค่ะเป็นผ้าราคาเก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะกว้างค่ะพื้นใหญ่พื้นกว้างเต็มสองเมตรนะคะ ค่ะราคาเก้าร้อยบาทค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะพื้นใหญ่พื้นกว้างค่ะนี่แหละผ้ามือสองของเก่าของโบราณแท้ค่ะ ค่ะคุณแม่จะหาของเก่าของโบราณแท้นะคะ ค่ะราคาเก้าร้อยบาทค่ะผืนใหญ่พื้นกว้างเต็มสองเมตรนะคะ ค่ะไม่มีบาดแผลนะคะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะถ้าตรงไหนมีบาดแผลคุณแม่กราบขออภัยด้วยค่ะถ้าในตรวจใน ค่ะคุณแม่ตรวจไปมันไม่เจอตรงมีบาดแผลตรงที่มันเป็นเป็นจุดค่ะ ค่ะคุณแม่กราบขออภัยนะคะเพราะว่า การตรวจเนี่ยก็ตรวจทั้งสองสายตาสามสายตานะคะ คุณแม่ก็สองตา ทางลูกค้าที่เอามาขายคุณแม่ก็สองตาก็ตรวจเป็นสี่ตา แต่ถ้ามันผิดพลาดตรงไหนเรากราบขออภัยเป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะผ้าคัดเกรดนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะ ผ้าคัดเกรดนะคะ ค่ะมีขอเก่าโบราณค่ะ สวยงามมากค่ะ ขอชฎานี้ค่ะ ของเก่าของโบราณค่ะ ค่ะนี่ก็ผ้าสามตะกอค่ะ มือสองนะคะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ ผืนนี้ก็ ผ้า เชิงล่างแบบนี้ค่ะ เป็นหมี่มาจากสุรินทร์นะคะ ค่ะงานมาจากสุรินทร์ค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นหมี่โอบค่ะ ท่านจะทำหมี่โอบค่ะ ค่ะ คือสีนี่จะไม่แต้มเลยค่ะ มีแต่โอบเอา แล้วก็ย้อมสีเขียวก็มัดไว้ เอาสีเขียวแล้วก็ไปลงลงต้ม ค่ะ ย้อมสีเหลืองก็ มัดไว้แล้วก็ไปลงต้มค่ะ มันจะมันจะผ่านการสุกทุกอย่างค่ะ สีมันถึงติดสวยทนสวยนานค่ะ เป็นผ้ามือสองก็สวยทนสวยนานนะคะค่ะ รหัสสามค่ะ ค่ะ เป็นผ้าผืนใหญ่ผืนกว้างเต็มสองเมตรนะคะ ไม่มีตำหนิไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะ มือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่านะคะ ค่ะ เดินหาซื้อตามหมู่บ้านค่ะ ผ่านการ ค่ะมาซักมารีดค่ะ คุณแม่ขายผ้านี้ขายผ้าที่ซักแล้วนะคะ ค่ะ ไม่ใช่ผ้าที่ไม่ได้ซักค่ะ คุณแม่ขายผ้าซักค่ะ ค่ะ ผ่านการซักรีดเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ เก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ ราคาเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ ไม่มีบาดแผลนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ เก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ ราคาเก้าร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ เก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็น ไหมบ้านค่ะ คุณแม่จะหาแต่งานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ผ้ามือสองนี่ค่ะ จะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนเนี่ยค่ะ เวลา เวลาเราย้อมผ้าไหมนะคะ ค่ะ มันจะแกดูดซึมค่ะ ดูดซึมไอ้น้ำย้อมที่เราไปย้อมน้ำสีนี่แหละค่ะ มันจะดูดซึมอิ่มไม่คลายตัวค่ะ ค่ะ พวกงานไหมบ้านพุ่งยืนนี่ค่ะ ค่ะ มันจะไม่คลายตัวค่ะ มันจะนิ่มแบบนิ่มอ่อนละมุนละไมค่ะ เพราะว่า มันเป็นแบบว่า เขาสาวไหมแบบว่าไม่ได้สาวเครื่องค่ะ สาวไหมจะจะดึงผ่าน ผ่านขาค่ะ ขาของเราเท้าของเราไอ้แข้งของเรานี่ค่ะเขาจะดึง ค่ะดึงแบบนี้ค่ะสาวไหมค่ะสาวมือค่ะ ค่ะมันจะดูดการค่ะดูดน้ำสีน้ำย้อมนี่ค่ะได้อิ่มและมันจะไม่คลายตัวค่ะถึงเก่าขนาดไหนก็สีไม่ตกไม่ออกค่ะเพราะว่ามันเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะราคาเก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะแล้วก็เวลาใส่ก็มีน้ำหนักสวยด้วยค่ะ ค่ะนิ่มค่ะ ค่ะผ้ามือสองนี่จะนิ่มมากค่ะ ค่ะนี่แล้วก็ราคาเก้าร้อยบาทนะคะจะนิ่มค่ะเพราะว่า ผ่านการใช้งานนี่ค่ะยิ่งนิ่มค่ะผ้าใหม่คุณแม่ไม่ใส่เลยนะคะผ้าไหมนี่ค่ะ ค่ะมันไม่นิ่มค่ะมันใส่บ่สบายค่ะมันขันใส่ผ้าเลยมันนิ่มในโตเฮ้านี่ค่ะ คือมันสบายโตไหมค่ะ สบายในเนื้อในกายเฮ้าไหมค่ะผ้ามันนิ่มค่ะค่ะนี่ก็เก้าร้อยบาทเด้อค่ะเก้าร้อยบาทจ้า ผ้าไหมมือสองมือนี้ค่ะแม่บอกว่ารักไม่รักขายผ้าไหมมือสองเลยจ้า ค่ะลงคลิปผ้าไหมมือสองจ้ะ ค่ะนี่ก็เก้าร้อยบาทนะคะสีนี้ออกโทนสีเปลือกมังคุดนะคะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะไม่มีบาดแผลไม่มีบาดเจ็บนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะคลิปนี้นะคะรหัสสิบห้าค่ะ ค่ะออกโทนสีเปลือกมังคุดค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะสีเปลือกมังคุดค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะเก้าร้อยบาทค่ะเป็นผ้ามือสองนะคะ ค่ะไม่มีบาดแผลเป็นผ้าคัดเกรดค่ะเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะถ้าผ้าคัดเกรดเนี่ยค่ะจะสวยแล้วก็ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ผืนจะใหญ่ค่ะเพราะว่าคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะเก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเก้าร้อยบาทค่ะเป็นสี ม่วงเปลือกมังคุดค่ะผืนนี้นะคะ ผืนนี้หนาหนาค่ะหนามากเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนผืนใหญ่ผืนกว้างด้วยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะพวกคัดเกรดเก้าร้อยบาทจะผืนใหญ่ค่ะมีน้ำหนักหนามากค่ะผืนนี้มีน้ำหนักนะคะหนาค่ะ ค่ะมีบาดแผลไหมเอ่ยคุณยาย คุณยายตรวจของกลางคืนนะคะ อ่ามีรอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะรอยขูดรอยเขียนตรงนี้คุยกันตอนที่นี่ค่ะเห็นไหมคะ ค่ะมันไม่ใช่ผ้าผูผ้าเปื่อยค่ะ ค่ะมันเป็น มันเป็นแกผ้าไหว้ค่ะใส่แล้วมาผ้าไหว้มดค่ะมดแดงน้อยค่ะมดแดงน้อยมันเข้าไปไตไปเกาะไปกัดค่ะเวลาเฮานุ่งกับบ่ยากค่ะเฮากับป้ายพับมาข้างนี่ค่ะมันก็ปิดตรงที่นะคะจุดเก้าร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะก็คือว่า จุดแค่นี้แหละค่ะ ค่ะจุดมดแดงน้อยค่ะเพิ่นพับไว้มดแดงน้อยค่ะมดแดงน้อยมามามาไต่ตอมในเด้อค่ะ ค่ะเป็นร้อยค่ะ ถ้าเราเอาไปตัดสำเร็จเราอัดผ้ากาวไปก็ไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ช่วงด้านในค่ะ ค่ะเราป้ายพับมาแบบนี้มันไม่ได้อยู่ช่วงหลังค่ะมันอยู่ด้านในนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะผืนนี้ผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ ค่ะเก้าร้อยบาทมีน้ำหนักมากค่ะมันเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะมีน้ำหนักหนามากค่ะเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ ค่ะเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะพื้นใหญ่พื้นหนาค่ะ มีน้ำหนักมากค่ะผืนใหญ่แล้วก็ หนามากค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะมีรอยมดรอยมด มดแดงน้อยบ้านเฮาว่าเอิ้นมดแดงน้อยมดแดงน้อยกัด แชวมดแดงน้อยก็สิน้อยเดียวเท่านั้นแหละค่ะฟันมดแดงน้อย คุณแม่กับผ้าคุณแม่ก็มีผ้าพับไว้แบบนี้ค่ะคุณแม่เสียมานงก็ได้สลัดออกอยู่ค่ะมันมีมดแดงตัวเล็กๆค่ะตัวน้อยๆค่ะ นี่ก็ราคาเก้าร้อยบาทค่ะเป็นผ้าสโรงงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะมีน้ำหนักมากค่ะ ผ้าพื้นนี่เป็นผ้าไหมเด้อค่ะบ่ทันได้ใส่งานค่ะเพิ่นเย็บพื้นไว้เรียบร้อยแล้วแหละค่ะแต่ว่าผ้าไหมค่ะ ค่ะเก้าร้อยบาทค่ะเป็นงานผ้ายังไม่ได้ใช้งานค่ะ ค่ะเย็บไว้ว่าสิให้ลูกชายนุ่งเพิ่นว่าแต่ลูกชายเพิ่นว่าบ่นุ่ง บ่แม่นคนโบราณบ่นุ่งผ้าไหมดอกแม่เก็บไว้แม่ก็สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปซะเพิ่นว่า คุณแม่ก็เลยเอามาขายให้แม่รักจ้ะ ค่ะราคาเก้าร้อยบาทนะคะสโรงผืนนี้นะคะ ยังบ่ทันใช้งานค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะสวยค่ะเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นสีเปลือกมังคุดนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะสีเปลือกมังคุดค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสีเปลือกมังคุดลายเก่าลายโบราณลายดอกแก้วค่ะสวยค่ะเป็นงานผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะไหมมือสองค่ะเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะเก้าร้อยบาทค่ะบ่มีบาดแผลไม่มีตำหนินะคะ ค่ะท่านยาวไปนุ่งเลยก็ได้หรือท่านจะไปแปรรูปตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จก็แล้วแต่ความเหมาะสมของท่านนะคะ ค่ะราคาเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะลายเก่าลายโบราณลายดอกแก้วค่ะผืนผ้าออกโทนสีกรมนิดหนึ่งนะคะ ค่ะคนเฒ่าคนแก่คนโบราณชอบท่านชอบทำสีออกโทนทึบๆหน่อยนะคะ ค่ะเพิ่นคนเฒ่าโบราณเพิ่นว่าเฮ็ดสีแดงสีแป้น อันมันใส่แล้วเวลาเฮาเฒ่าเฮาแก่ไปแล้วมันใส่บ่เหมาะสมเพิ่นนะ เฮ็ดสีแบบ สวยทนสวยนานค่ะสวยไม่จืดจางสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะทำสีพวกนี้จะสวยทนสวยนานค่ะ ค่ะราคาเก้าร้อยบาทนะคะรหัสเจ็ดนะคะพื้นใหญ่พื้นกว้างค่ะไม่มีบาดแผลไม่มีจุดนะคะ ค่ะสวยค่ะมี ค่ะมีขนมตัดนะคะสวยมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนออร่าทุกผืนค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะยินดีต้อนรับนะคะเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะนี้ก็ออกโทนสีกรม กรมอมม่วงค่ะกรมกรมอมม่วงก็สวยนะคะ ไม่มีบาดแผลนะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองไม่ไปต่อรองจากพ่อค้าคนกลางค่ะ คุณแม่ถึงขายได้ในราคานี้ค่ะถ้าไปซื้อพ่อค้าคนกลางไม่ได้ขายราคานี้ค่ะ ค่ะคุณแม่ไม่ค่ะคุณแม่จะเดินหาซื้อตามหมู่บ้านค่ะ หายากยากหาผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะผ้าไหมนี่อยู่ร้านเฒ่าแก่บ่อึดบ่อยากเต็มอยู่ ค่ะหาผ้าไหมมือสองเนี่ยหายากเด้อล่ะเด้อค่ะ ค่ะหายากหลายหลายผ้าไหมมือสองนี่ค่ะ ค่ะต้องนอนวันค้างคืนค่ะกับตาค่ะไปกับพ่อใหญ่อยู่บ้านนี่แหละแล้วขับรถพาไป ค่ะโอ้ยเล่ากับเมื่อยคือกันแหละขับรถทางไกลจักแล้วว่าเราสิพาไปไอ้ซ้ำใดดอกแล้วว่าเรากับเมื่อยกะล้าแหละมันขับรถไกลไหมค่ะพ่อใหญ่กะ สายตาบ่ดีค่ะ ค่ะเราก็เมื่อยเราก็จักว่าเบาหวานจักว่าความดันจักว่าไขมันโรคแล้วหลายหอยาแล้วพายไปเมื่อนึงกับตาลุโตนเล่าค่ะแล้วพาไปหาผ่ามือสองนี่ค่ะ ค่ะเล่า ไปกับแต่ว่าโอ้ยพ่อใหญ่ขับรถสู่คักแท้พ่อใหญ่ ค่ะว่าอันนี้ก็พี่น้องก็เรียกร้องค่ะมาจังสี่แหละคันว่างหันเศร้าพักหาอยู่หลายเดือนอยู่ค่ะ พ่อใหญ่เล่า บัดนี้ พี่น้องก็เรียกร้องมาอยากได้ผ้ามือสองค่ะคุณยายคุณแม่ค่ะผ้ามือสองค่ะถามมาตลอดจ้ะ เราก็เลยได้ผ้าหาอีกพ่อใหญ่อยู่เฮียนนี่ค่ะพ่อบ้าน ค่ะเราก็ขับรถสู่อยู่ได้ค่ะ ค่ะขับรถผ้าหาของนี่ตะล่อนตะล่อนค่ะผืนนี้ผืนใหม่เด้อค่ะผ้าใหม่ค่ะเป็นผ้าใหม่ผืนนี้ยังไม่ได้ใช้งานค่ะ ค่ะยังไม่ได้ใช้งานเป็นใหม่เก่าเก็บโบราณค่ะ ค่ะราคา หนึ่งพัน บาทนะคะมีผืน หนึ่งพัน บาทอยู่พื้นนี้ผืนเดียวค่ะเป็นผ้าใหม่นะคะ ค่ะยังไม่ได้ใช้งานค่ะอกโทนสีม่วงม่วงค่ะ ค่ะสีม่วงม่วงค่ะของเก่าของโบราณค่ะทับพับไว้ในตู้นานค่ะค่ะผ้าเต็มสองเมตรนะคะเป็นของใหม่นะคะผืนนี้นะคะค่ะผ้ายังบ่ท่านได้ใช้งานค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะหนาหนางานไหมบ้านพุ่งยืนนี่ค่ะราคา หนึ่งพัน บาทเด้อจ้ะ ค่ะ หนึ่งพัน บาทค่ะเป็นของเก่าของโบราณแท้ค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพัน บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ หนึ่งพัน บาทค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ